สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรียกได้ว่า โอ้โห จากตอนสปง spoil ต่างๆที่เพิ่มมาในตอนนี้เนี่ย spoil ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ด นะครับผมจะเรียกได้ว่าเป็นตอนวันพีซที่ peak แห่ง peak โคตรๆเลยนะครับ peak ที่สุดตั้งแต่ปีนี้เนี่ยได้ลงวันพีซมาเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่ามีรายละเอียดสำคัญมากๆเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ได้ถูกเปิดเผยออกมานะครับผมและจะเป็นเช่นไรเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับผมคงรอกันไม่ไหวแล้ว ซึ่งก่อนจะเริ่มกันเนี่ยเราจะขอโปรโมทช่องใหม่ของเรากันนิดนึงครับตอนนี้ช่องมอนมอนเวิลด์กลับมาแล้วพร้อมกับรายการ Ask the Day นะครับจะเป็นรายการที่เคยฮิตมากในสมัยก่อนก่อนจะเลิกทำไปก็คือ เราจะหาคำถามไปแล้วให้ทุกคนมาตอบคำถามแล้วในคลิปถัดมาเนี่ยเราก็จะมาอ่านคำตอบของท่านผู้ชมแบบโคตรฮากันนะครับรับรองสนุกแน่นอน ซึ่งในการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีความซีเรียสขึ้นยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับมอนมอนเวลเดี๋ยวขึ้นให้ตอนหลังนะครับแล้วก็ทีนี้นะครับเรากลับมาพูดกันถึงวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ด กันเลยดีกว่า กับตอนที่มีชื่อว่าคุณทานุกิครับเรื่องราวของเรานะครับผมได้เปิดฉากขึ้นมานะครับผมณลานแสดงดนตรีนั่นเอง เราจะเห็นได้เลยนะครับผมว่าเฮียวโกโร่เนี่ยสามารถจัดการกับพวกโอนิวาบัง แล้วก็มิมาวาริกุมินะครับผมได้อย่างง่ายได้นะครับพวกมันเนี่ยถูกจัดการกันไปเกือบหมดแล้ว ซึ่งอาภูที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็ตกใจเป็นอย่างมากนะครับผมว่าทำไมเฮียวโกโร่เนี่ยถึงสามารถทำแบบนั้นได้ ทนต่อเชื้ออสูรเยือกแข็ง และนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมยังเอาพลังของไวรัสที่ดึงพลังเฮือกสุดท้ายออกมาอาละวาดและจัดการไอ้พวกซามูไรกับนินจาไปหมดเลยนะครับ ซึ่งเดกเองเนี่ยก็ได้เห็นเหตุการณ์นี้เช่นกันและเข้าใจแล้ว ว่าทำไมประเทศวาโนะเนี่ยถึงเรียกได้ว่าเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงเรียงนามน่าหวาดหวั่นไปทั่วทุกมุมโลกเหลือเกิน ซึ่งเฮียวโกโร่กับโอมาสะนะครับผมในที่สุดเนี่ยหลังจากการใช้พลังเฮือกสุดท้ายของเขาต่อสู้ พวกเขาเนี่ยก็ทนพิษบาดแผลจะไม่ไหวแล้วนะครับผมกำลังจะถูกเชื้ออสูรเยือกแข็งนี้ เปลี่ยนให้กลายเป็นอสูรเยือกแข็งและในตอนนั้นเอง ยาทัปเปและหัวหน้าหน่วยยากูซ่าเนี่ยก็เตรียมที่จะตัดคอทั้งสองคนนี้ออกมา โดยในตอนนั้นนะครับผมพวกเขาก็ลังเลขึ้นมาและหวังในใจเหลือเกิน ว่าจะให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ซึ่งในขณะเดียวกันนี้เองนะครับผมทางฝั่งของลูกน้องของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรเนี่ยก็ได้เข้ามาขอร้องควีนนะว่าช่วยรักษาเขาเถอะช่วยด้วยช่วยด้วย แต่ควีนเนี่ยก็รำคาญไอ้พวกลูกกระจอกพวกนี้เหลือเกิน และควีนก็ได้กระโดดลงมานะครับผมพร้อมกับต่อว่าพวกลูกน้องของตัวเอง ว่าลูกน้องพวกนี้เนี่ยนะครับผมมันไร้ประโยชน์ไอ้พวกเพเชอร์ก็ได้แค่หัวเราะเวเทอร์นั้นก็ไร้ประโยชน์แล้วเหมือนกันเพราะว่าไม่มีผลสมายให้พวกมันได้กินแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าการที่ตัวของฉันเนี่ยประดิษฐ์เชื้ออสูรเยือกแข็งนี้ขึ้นมานะมันก็เป็นผลดีกับพวกแกแล้วไม่ใช่หรือไงกันทำให้พวกแกเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นได้มายังไงล่ะ อย่างน้อยก็ช่วยเป็นประโยชน์ให้สักทีเถอะนะ กลายเป็นยักษ์ที่แข็งแกร่งแล้วจัดการพวกมันทีไอ้ทหารระดับอ่อนๆอย่างพวกแกเนี่ยหาใหม่ได้ง่าย ๆอยู่แล้ว แล้วจากนั้นนะครับผมหลังจากด่าลูกน้องตัวเองเสร็จเนี่ยควีนก็หันมาด่าพวกซามูไรต่อ ว่าพวกแกน่ะมันเสียเวลาเปล่าที่จะมารอคอยคุ้มกันไอ้ฮานุกินี้เพราะมันเองเนี่ยก็เป็นโจรสลัดเหมือนกันพอมาทำยาเสร็จเนี่ยมันไม่ช่วยพวกแกหรอกโจรสลัดน่ะมันเชื่อใจไม่ได้เดี๋ยวมันก็หักหลังแกอยู่แล้วและในขณะนั้นเองนะครับผมตัวของยาทับเปนั้นกำลังจะฟาดฟันดาบลงไปเพื่อตัดหัวเฮียวโกโร่ออกมาครับแต่ในตอนนั้นเองชอปเปอร์เนี่ยก็ได้กระโดดเข้ามาขวางพร้อมกับมอบยาให้เฮียวโกโร่ได้สำเร็จนะครับและจากนั้นเนี่ยมิยากิกับทิสตองนะครับผมก็ได้ออกมาหลังจากที่ได้ช่วยชอปเปอร์ทำยาเสร็จก็ได้เอาปืนใหญ่มายิงใส่กลางห้องเลยโดยปืนนี้นะครับผมได้แตกกลายเป็นละอองที่เป็นควันขนาดใหญ่ที่มีหน้าตาเป็นชอปเปอร์ครับซึ่งชอปเปอร์เนี่ยก็ได้ขิงควีนซะหน่อยนะครับผมว่าถ้าสร้างยารักษาธรรมดามาเนี่ยมันคงทำไม่ทันหรอกที่จะต้องมาให้ทีละคนกินชอปเปอร์นั้นก็เลยเอาแอนติบอดีเนี่ยนะครับผมมาสร้างเป็นไวรัสชนิดใหม่เพื่อยิงไปให้มันกระจายไปในอากาศและเติบโตออกไปมีผลในการที่จะหักล้างกับเชื้ออสูรเยือกแข็งนี้นะครับผมทำให้เชื้อนั้นน่ะไร้ผลไปในทันทีนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหขิงกันแบบนี้ควีนก็โกรธสิครับผมไอ้โจรสลัดกระจอกอย่างแกเนี่ยทำไมถึงมีความรู้ทำอะไรแบบนี้ได้ชอปเปอร์ก็สวนกลับไปว่ากลุ่มหมวกฟางของเราเนี่ยเดินทางไปมุมต่างๆของโลกมาเพื่อฝึกฝนตนเองมาไวรัสน่ะไม่คู่ควรกับการนำมาใช้เป็นอาวุธเพราะแม้แต่ผู้ใช้เองก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ชอปเปอร์นะครับผมได้สั่งสอนตัวของควีนไปซึ่งควีนก็ได้สวนกลับไปไอ้ฮานุกิแกมาสอนฉันเหรอวะและควีนเนี่ยก็ได้ยิงปืนใส่ชอปเปอร์แต่ในตอนนั้นเองนะครับผมกลายเป็นว่ากลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรที่ควีนได้ด่าไปเนี่ยนะครับได้กระโดดมานะครับผมและมาช่วยป้องกันให้กับชอปเปอร์นั่นเองครับเอาตัวเองมารับตัวของการโจมตีของควีนแทนครับซึ่งลูกน้องของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรเนี่ยก็ได้ประกาศเลยว่าพวกเราจะออกจากกลุ่มของไคโดแล้วพวกเราจะสู้เพื่อชอปเปอร์นะครับผมแล้วจากนั้นนะครับมันโก้เองเนี่ยก็ได้บินลงมาและล็อกตัวของควีนแล้วก็บอกให้ชอปเปอร์เนี่ยเข้ามาซัดเลยทำให้ชอปเปอร์นั้นกิน Rumble Ball เข้าไปนะครับผมแล้วก็ได้กลายเป็นร่าง monster ขนาดใหญ่และเข้ามาซัดควีนจนเรียกได้ว่าเลือดกระเซ็นออกมาเลยนะครับแล้วจากนั้นชอปเปอร์ก็ตะโกนเลยว่ากูนะไม่ใช่ทานุกินะเว้ยซึ่งในตอนที่ชอปเปอร์ตะโกนออกมาเนี่ยนอกจากตัวของควีนเองจะได้รู้แล้วว่าอ๋อไอ้นี่มันไม่ใช่ทานุกินะกลายเป็นว่าทั้งมันโก้ทั้งเดรกทั้งเฮียวโกโร่ลูกน้องของไคโดหรือรวมถึงกลุ่มซามูไรเองเนี่ยก็หน้าเหวอกันไปเลยครับเพราะว่าทุกคนเองเนี่ยก็คิดว่าชอปเปอร์เป็นทานุกิมาตลอดแล้วก็ขอโทษอยู่ในใจนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นช็อตฮาอีกตอนหนึ่งเลยจากนั้นนะครับผมเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ตัดมาที่ฝั่งของยามาโตะที่ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับผมโมโมะเนี่ยก็กำลังโทษตัวเองอยู่ครับว่าเนี่ยทุกคนคิดว่าเขาเก่งคิดว่าเขาสุดยอดแต่จริงๆเนี่ยเขากระจอกมากๆเลยเขาไร้ประโยชน์สุดๆนะครับแต่ชิโนบุก็ได้สวนกลับไปว่าแค่ขนาดนี้เนี่ยท่านก็น่าเคารพมากๆแล้วท่านโมโมะแต่โมโมะนั้นก็ตะโกนสวนกลับมานะครับผมว่าไม่เห็นน่าจะเคารพตรงไหนเลยและในตอนนั้นเองด้วยความรู้สึกของโมโมะเนี่ยทำให้พลังของโมโมะได้ตื่นขึ้นและเขาได้เผลอแปลงร่างกายเป็นมังกรและหลุดออกมาจากเสื้อของยามาโตะได้ซึ่งยามาโตะก็ตกใจเป็นอย่างมากว่านี่อะไรเนี่ยมันคือปลาไหลอย่างนั้นหรือไงกันซึ่งเหตุการณ์ของเรานะครับผมก็ได้ตัดมายังช่วงสำคัญของตอนแล้วครับที่เหตุการณ์เนี่ยได้ตัดมาภายในห้องที่เป็นที่อยู่ของพวกกลุ่ม ซี พี ศูนย์ ในตอนนั้นพวกเขาได้คุยกันนะครับพอนึกนึกดูแล้วเนี่ยกองทัพเองก็เคยจับตัวของไคโดมาได้แล้วตัวของเวก้าพังก็ได้สกัดสารออกมาจากตัวของไคโดซึ่งสารสารนั้นเรียกว่าองค์ประกอบสายเลือดโดยมันถูกนำไปใช้ในการสร้างผลปีศาจขึ้นมาเวก้าพังเนี่ยได้เคยศึกษาร่างกายทุกอย่างของไคโดมาแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอตัวของเวก้าพังสร้างผลปีศาจขึ้นมาได้สำเร็จตัวของรัฐบาลโลกก็ได้ขอผลปีศาจนั้นไปแต่เวก้าพังนั้นไม่ให้และกลับพูดว่าผลปีศาจนี้เป็นผลปีศาจที่ล้มเหลวแทนก็เลยเอามันไปเก็บไว้ที่พังฮาศาสตร์ซึ่งคนอื่นก็งงครับว่าทำไมถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมาโดยจากนั้นนะครับผมก็ได้เล่าต่อครับว่าพังฮาศาสตร์เนี่ยเกิดระเบิดขึ้นระหว่างว่าผลปีศาจนั้นจะถูกทำลายไปพร้อมระเบิดแล้วกลุ่ม จี ไฟว์ มีรายงานว่าที่พังฮาศาสตร์นั้นมีส่วนของห้องที่ยังใช้การได้จุดหนึ่งเพราะอย่างนั้นโอกาสที่ผลไม้ปีศาจอันนั้นยังคงอยู่ก็ยังคงมีแต่อย่างไรก็ดีตัวของเวก้าพังเองก็บอกว่านั่นเป็นผลงานที่ล้มเหลวแล้วนะเรียกได้ว่าเราเริ่มได้รู้วิธีการทำผลปีศาจของเวก้าพังขึ้นมาแล้วนะครับแต่จุดนี้เนี่ยบอกกันเลยว่าสำคัญมากๆนะครับผมท่านผู้ชมฟังเอาไว้ให้ดีเดี๋ยวเราได้วิเคราะห์กันอีกยาวแน่นอนครับแต่เรียกได้ว่าถ้าเราจะวิเคราะห์ในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพลาดจุดพีคนะครับผมของอีกจุดหนึ่งไปเพราะว่าจุดนี้เนี่ยว่าพีคแล้วถูกไหมครับเราได้รู้แล้วว่าด็อกเตอร์เวก้าพังเนี่ยได้สร้างผลปีศาจของโมโมโนสุเกะจากเลือดของไคโดแต่สิ่งที่พีคไปกว่านั้นก็คือเหตุการณ์นะครับผมได้ตัดมาที่ฝั่งของกลุ่มก้าวปอกดาบแดงที่ได้เริ่มรู้สึกตัวขึ้นแล้วและรู้สึกว่ามีใครบางคนเนี่ยกำลังนะครับผมช่วยพวกเขาอยู่นั่นเองแต่ในตอนนั้นนะครับผมคาวามัตสึก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันคิดว่าฉันเห็นแต่แต่มันน่าจะเป็นความฝันมากกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่คินเนมอนก็ได้เตือนทุกคนนะครับว่าการต่อสู้นะยังไม่จบให้รีบออกจากห้องนี้ไปช่วยคนอื่นและในตอนนั้นเองนะครับผมประตูห้องก็ได้เปิดออกและคนที่โผล่เข้ามาในห้องนะครับก็ทำให้ทุกคนนั้นตกใจไปเลยดูเหมือนพวกเจ้าเนี่ยจะโดนอัดเละมาเลยนะฮะพวกเจ้าเนี่ยดูแก่ลงไปเยอะเลยข้าคิดถึงพวกเจ้าทุกคนสุดๆและคนที่เปิดออกมานะครับผมก็คือโคซึกิโอเด้งนั่นเองครับและมาเป็นโอเด้งในวัยหนุ่มด้วยโอเด้งนั้นมาที่นี่ได้ยังไงกันและใครกันที่เป็นคนมาช่วยก้าวปอกดาบแดงช่วยปฐมพยาบาลเพราะแน่นอนล่ะมันเป็นคนละคนกับโอเด้งนะครับผมจะใช่โทคิหรือเปล่านะครับหรือโทกิที่เราเรียกกันซึ่งผมขอเรียกว่าโทคิก็แล้วกันนะครับเรียกจนติดปากไปแล้วจะใช่ตัวของโทคิหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะเป็นใครกันแน่ครับเรียกได้ว่าในตอนนี้ทุกอย่างมันงงไปหมดเลยมีคนปริศนามาช่วยก้าวปอกดาบแดงแถมในตอนนี้โอเด้งยังปรากฏตัวออกมาอีกเรียกได้ว่ามีแต่เรื่องให้งงกันไปหมดเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วครับกระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ